เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry ครับ เป็นโฉมออสเตรเลียนะครับ ปี เก้าสี่ รถเดิมโรงงานเลยนะครับ รถเดิมเครื่องเดิมไม่ติดแก๊สครับ เครื่องเสียงเงียบมากๆครับ เดินนิ่งมาก น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลครับ ราคาก็ถูกมากๆด้วยนะครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีรถมาให้เลือกกันใหม่ๆ มีคลิปมาให้ดูกันใหม่ๆทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ คันนี้ครับเกียร์ออโต้เข้านุ่มๆ ไม่หน่วงไม่ต้องรอครับ ไม่กระตุก ภายในเบาะผ้าครับ พับได้ด้วย เบาะหลังพับได้ครับ เบาะเดิมไม่ขาด เข็มไมล์ขึ้นครบครับ ไม่มีไฟโชว์ครับ ไม่มีไฟเตือนนะครับ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้า ประตูเซ็นทรัลล็อกครับ ใช้ได้ครบๆ เทปกล่องซีดีคือเดิมโรงงานเลยนะครับ เสาวิทยุใช้ได้ครับ สีสันสวยงาม ก็มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานครับ โดยรวมแล้วก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ห่างยางอะไหล่เรียบๆครับ ไม่มีชนหนัก ยางอะไหล่มีให้นะครับ ช่วงล่างนุ่มเงียบครับ ตกหลุมไม่ดัง เพลาไม่ดังครับ แม่แรงเครื่องมือติดรถมีให้ครบๆนะครับ มีชุดเครื่องเสียงให้ด้วย รถขับดีมากๆนะครับ เจ้าของเพิ่งเปลี่ยนแหลกมาครับ พวงมาลัยเพลาขับไปครับ ก็ถือว่าไปใช้กันอีกยาวๆคุ้มๆเลยนะครับ คันนี้ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่ลพบุรีนะครับ ก็ไปดูกันได้ครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ นี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ สวยๆครับ ทั้งภายนอกภายในเลย ภายนอกก็สีเงางาม ภายในก็สภาพดีเหมือนใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อ๋อ คันนี้ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่ทราบว่าบอกไปแล้วหรือยังนะครับ หรือลืมครับ ก็ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ Toyota Camry ปี เก้าสี่ โฉมออสเตรเลียนะครับ ขอลาไปจริงๆแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ